แนะนำตัวกันเลยนะคะ ดิฉันชื่อบี
ชอบกินขี้นะจ๊ะ
เอ้ย ไม่ใช่ ฉันชื่อบีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวฉัน สิ่งที่ชอบเหรอคะ เป็นคนชอบกิน ชอบนอน ชอบช้อปปิ้ง แล้วก็ชอบทำงานด้วยนะคะ
อันแรกอะใช่ อันหลังไม่ใช่ครับ
นี่ สิ่งที่ฉันไม่ชอบนะคะ ฉันเกลียดแมลงทุกชนิดเลยค่ะ แต่ยกเว้นแมงสาบนะคะมันกินได้เพราะไม่ใช่ฉันเกลียดลูกโป่งด้วยล่ะค่ะ เกลียดมากๆเลยนะคะ ไอเอิมนี่ คือตอนเนี้ยบริหารร้านอาหารแมคโดนัลด์อยู่ค่ะ คือร้านนะคะ คนเยอะมาก ต้องต่อคิวกันเลยอะค่ะ
โอ้โหต่อคิวดา
ใช่ค่ะ ต่อคิวด่ากันเลยทำไมทำอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ คือฉันนะคะทำอาหารอร่อยมาก ใครเห็นแล้วต้องแบบ โอ้โห
โอ้โหท้องจะเสียไปเนี่ย
ไม่เป็นไรดียาธาตุทุย นั่นแหละค่ะ ฉันน่ะ จริงๆแล้วฉันก็เป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะคะ เอ้ย และฉันนะคะ ก็แบ่งที่ให้กับชาวบ้านปลูกบ้านกันหลายๆคนด้วยละค่ะ อุ้ย ไอเอิม
ฮะ
ฝากก่อนได้ไหม
ฝากอะไร
ฉันปวดอึอ่ะ ฝากก่อน
ทุกคนครับที่เจเล่าเรื่องมาไม่ได้จริงทั้งหมดนะครับก็มีจริงบ้างครับไม่ก็ไม่จริงบ้างงานก็ไม่ยอมทำขี้เกียจแต่ขี้เกียจตัวเป็นขนสันหลังยาวครับไม่มีคนเข้าร้านเลยครับอาหารก็ไม่อร่อยไม่ยอมจ่ายเงินพนักงานด้วยครับผมต้องคอยมาแก้ปัญหาตลอดเลยเฮ้ยแย่จริงๆเลยนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอ้ย เอ้ย ได้ยินนะ เอ้ยอย่าเข้ามา
นี่ครับผม
ฉันอึอยู่เอ้ยออกไป และนี่นะคะก็เป็นโรงพยาบาลของดิฉันเองค่ะเอ้ยไม่เอาออกไปได้ไหมมันติดกล้องฉันน่ะ
เอ้า อะไรอ่ะ
จะพาไปดูโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแฟนฉันนะคะแฟนฉันหล่อมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ สวัสดีค่ะคุณหมอหมอทักทายกล้องหน่อยสิคะ
คุณบีครับออกไปเลยนะครับโรงพยาบาลห้ามถ่ายวิดีโอครับ
ในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ก็จะมีร้านเนื้อร้านหนึ่งค่ะเฮ้ยจะบอกว่าอร่อยก็ไม่อ่ะ ก็อุดหนุนไปงั้นสงสารเจ้าของนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะคะ
อะไร
นี่นะคะ เจ้าของหน้าตาแบบนี้ อ้วนก็อ้วน
อะไรของเจ๊เนี่ยว่าทำอะไรเลยเห็นแต่เช้าแล้วอะไรทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันจะสั่งเนื้ออาทิตย์หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเจ๊แพงนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
สั่งเป็นที่เลยเหรอส่วนใหญ่เขาสั่งจานเดียวเขาไม่ซื้อทั้งร้านหรอกบ้าเปล่าใครจะซื้อทั้งที่หนึ่ง
ไม่ใช่ ฉันสั่งเป็นจาน